เป็นละครรีเมคอีกเรื่องที่มีแฟนจอแก้วลุ้นให้หยิบกลับมาปัดฝุ่นอีกอนเรื่อง อย่าง สายรุ้ง ที่โด่งดังเป็นอย่างมากในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ นำแสดงโดย แอนทองประสม จอนนี่ แอนโฟเน่ล่าสุดเป็นอันว่าแน่นอนว่าเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่าง พี่ฉอดสายทิพย์หยิบกลับมารีเมคใหม่วางไว้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมเคาะวางตัวนักแสดงไว้ที่ แซมมี่ เคาวเวลล์ หลังจากหมดสัญญาวิกหมอชิดด้านพระเอกหนุ่มวางไว้ที่ โตโน่ ภาคิน สายรุ้งคือความทรงจำความรักมั่นคงของผู้หญิงชื่อ เมธินี ต่อผู้ชายคนที่เธอเรียกอย่างรักใคร่ และอบอุ่นในทุกครั้งที่เอ่ยถึงว่า พี่ภาคแต่ที่สุดหัวใจแข็งแกร่ง ทนและเก็บความทุกข์ความขมทุกอย่างไว้กับตัวเอง ปวดร้าวชิงชังจนภาพแห่งวันคืนเก่าๆก็ไม่สามารถรั้ง เธอใช้เหล้ากล่อมหัวใจตัวเองจนเป็นแอลกอฮอล์ลิซึ่ม สายรุ้งที่เปรียบไว้ดั่งความฝันงดงาม กลายเป็นความหวังที่ไกลเกินไขว่คว้า แม้จะเอื้อมจนสุดตัวสุดหัวใจ